กลายเป็นข้อถกเถียงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจากคดีป้าบัวผันที่ถูกแก๊งลูกตำรวจ5คนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทำให้เกิดกระแสฝั่งหนึ่งที่อยากจะให้มีการแก้กฎหมายเพิ่มโทษกับเด็กเหล่านี้ให้สาสมกับอีกด้านหนึ่งที่ยังมองว่าการแก้กฎหมายเพิ่มโทษนั้นใช่ทางออกที่แท้จริงหรือไม่หนึ่งเสียงเล็กๆที่ออกมาค้านเรื่องนี้ก็คือป้ามนหรือว่าคุณทิชา ณ นครผู้อำนวยการบ้านกาญจนาภิเษกที่มองว่าไม่ได้มีเด็กคนไหนอยากเกิดมาเป็นอาชญากรป้ามนมองสงครามความคิดครั้งนี้อย่างไรตัวป้ามนเองโลกสวยเกินไปหรือเปล่าไปคุยกับป้ามนกันค่ะ
เราจะลดอายุของผู้เด็กลงนะครับจากต่ำกว่า 15 ให้เป็น 12 คดีที่มันเป็นอาชญากรรมรุนแรงฆ่าเขาข่มขืนเขาอย่างเงี้ยต้องรับโทษแบบผู้ใหญ่
อยากขอโทษสังคมไหมน้อง
อยากครับแต่เขาไม่ฟังครับ
ยังไง ตอน
อยากจะบอกว่าพวกผมไม่ได้ไปตั้งใจทำแล้ว
คุยถึงคดีล่าสุดก่อนเลยที่มันเป็น แรงกระเพื่อมใหญ่ของสังคมจริงๆกับ5เยาวชนที่ไปฆ่าป้าบัวผันนะคะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราพูดว่ามันเกิดซ้ำอีกแล้วจนอารมณ์ของคนในสังคมก็รู้สึกเริ่มจะเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไหมเนี่ยคุณป้ามนมองเรื่องนี้ยังไงคะ
คือก็เห็นด้วยเนาะกับความรู้สึกเดือดดาลกับผู้คนในสังคมต่อคดีนี้หรือรวมทั้งคดีอื่นๆที่เด็กๆอายุน้อยแล้วก็ก่อคดีที่รุนแรง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความรู้สึกเดือดดาลเหล่านี้มันไม่ควรที่จะนำไปสู่การหาทางออกที่แคบๆนะคะเพราะว่า5คนนี้แล้วก็คดีที่รุนแรงที่เกิดกับเด็กๆเนี่ยมันด้านหนึ่งของเหรียญมันกำลังเล่าว่าผู้ใหญ่ในสังคมไทยเนี่ยนะคะพาเด็กๆหลงทางมาไกลมากเพราะว่าเด็กๆที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยนะคะเอาเข้าจริงเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไป 3-4 ปีตอนวันที่เขาเป็นเด็กน้อยเขาก็ไม่ใช่แบบนี้ไง
ค่ะ
นะคะดังนั้นมันต้องสะท้อนการหลงลืมอะไรบางอย่างทั้งคนในระดับ ครอบครัวเขาคนในระดับชุมชนสังคมนะคะซึ่งในตรงนั้นน่ะมันมีผู้คนที่ต้องทำงานเยอะแยะไปหมดทั้งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ฝ่ายท้องถิ่นนะคะแต่ดูเหมือนกับทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยให้เด็กๆเหล่านี้นะคะเติบโตจนเปลี่ยนจากเด็กน้อยที่น่ารักเป็นปีศาจเป็นเด็กนรกเป็นอาชญากรเด็กป้ายังเชื่ออยู่ว่าไม่มีใคร
ค่ะ ค่ะ
born to be ไม่มีใครเกิดมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราโฟกัสเฉพาะก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยแล้วเราแก้กฎหมาย
ค่ะ
เท่ากับเรากำลังหลงลืมเรื่องต่างๆที่ควรจะแก้แล้วในที่สุดอีกไม่กี่เดือนต่อมาเราจะมีเด็กนรกกลุ่มใหม่เด็กปีศาจกลุ่มใหม่อาชญากรเด็กกลุ่มใหม่ทยอยกันมาอีกแล้วเราก็จะต้องแก้กฎหมายเพิ่มอีกต่อไปนี้เด็กไทยอาจจะต้องรับผิดตั้งแต่อนุบาล
ค่ะ แต่พอมองอีกมุมนึงกว่าเด็กจะมาก่อเหตุรุนแรงได้ขนาดนี้ กลุ่มเนี้ยชาวบ้านฟ้องบอกทำเรื่องมาสารพัดก่อคดีมาโชคโชน
คือ1ใน5เนี่ยได้ข่าวว่าย้อนหลังไปเมื่อพฤษภาปี65นะคะก็ได้ฆ่าเด็กคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเท่ากับเด็กคนนี้อายุแค่10ประมาณ11ขวบในตอนที่ไปฆ่า
ค่ะ ใช่แล้วก็จากข้อมูลของพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ข่าวว่าเด็กน่าจะหายไปในสถานพินิจแค่2เดือนแล้วก็ได้ออกมาคือทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะมันต้องการผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งถ้าทราบว่าพ่อของเขาคือตำรวจ
อืม
มันก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปอีกว่า ตกลงเรามีผู้ใหญ่ที่อ่อนแอมากๆนะในประเทศนี้
อืม อืม
ไร้สาระมากๆนะในประเทศนี้ถึงได้สร้างเด็กที่ไร้สาระกว่าขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมคะงั้นแต่เวลาพอเราพูดถึงการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็จะมาจัดการที่เด็กหรือ
มาจากการที่ปลายทางเมื่อเหตุมันเกิด
ใช่ใช่ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือเหมือนเรากำลังซุกขยะเอาไว้ใต้พรมอะนะคะ วันดีคืนร้ายเรามีปีศาจตัวใหม่เกิดขึ้นนะคะไม่ขาดสาย แล้วพอถึงวันนั้นเราจะโทษใครดีอะ
ค่ะ
โทษตัวเราไหมที่ไม่ออกมาพูดกันให้ชัดเจนไปเลย
อืม
นะคะจะขวางก็ขวางกันให้ชัดป้านี่ก็ขวางชัดเลย
ป้ามนยอมรับนะคะว่าไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะยอมรับการฟื้นฟูได้โดยง่ายแต่ด้วยความพยายามของป้ามนและเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำให้เด็กสามารถฟื้นฟูได้สำเร็จ และความสำเร็จในที่นี้สำหรับคนที่เคยเป็นอาชญากรเด็กมาก่อนสำหรับบ้านกาญจนาเองนั้นไม่ได้ใช้ชื่อเสียงหรือเงินทองเป็นตัวชี้วัดค่ะ
ขอบคุณป้านะครับที่ทำให้ผมรู้สึกมีพลังอีกครั้งหนึ่งและผมก็ไม่ค่อยกล้าสบตาป้า ไม่กล้ามองป้าจะเข้าไปกอดป้าก็ยังกังวลใจแต่พอป้าพูดแบบนี้ปั๊บมันกลบทุกอย่างให้ผมแล้ว
มีเคสไหนไหมที่คุณป้าอยากเล่าว่า สามารถเปลี่ยนแปลงเขาให้กลับมาอยู่ในร่องในรอยได้
มีเคสหนึ่งนะคะที่เขาฆ่าคนโดยที่ไม่ได้โกรธเคืองกันมาก่อน
อืม
แต่ว่าในไดอารี่ก่อนนอนของเขาที่เราเด็กบ้านกาญจนาต้องเขียนทุกคืนก่อนนอนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องตอบไดอารี่เขาเขาบอกว่าวันที่ผมลั่นไกลครั้งแรกใส่คู่อริ วันนั้นไม่มีใครตายนะครับแต่ป้ารู้ไหมครับว่าคนที่อยู่ล้อมรอบตัวผมก็คือแก๊งนั่นแหละประมาณ20คนเนี่ยนะคะเขาปลื้มผมมากเลย การลั่นไกครั้งที่สองของผมต้องมีคนตายครับเพราะผมไม่อยากให้คนที่ปลื้มผมผิดหวังแววตาปลื้มของเพื่อนน่ะ ผมสัมผัสได้แต่เขาไม่สามารถเห็นแววตาแบบเนี้ย ในคนที่เขาอยากเห็นใช่เพราะว่าตัวของเขาเองนั้นซึ่งเคยเป็นคน
ในครอบครัว
nobody shy เป็นคนไม่มีตัวตนเป็นคนไม่ถูกยอมรับเป็นคนที่เกิดมาตั้งหลายปีแล้วยังไม่อยู่ในตรงไหนของสังคมของแผ่นดินของโลกใบนี้เลยคำถามที่เราควรจะถามเพื่อทำให้เกิด
ค่ะ
Impact ต่อสังคมนี้ก็คือว่า เรามีเด็กที่ต้องเติบโตอย่างที่ไม่มีคุณค่าและไม่มีตัวตนสักเท่าไหร่ในประเทศนี้
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องราวและร่องรอยที่บอกกับเราว่าเด็กๆในประเทศเราจำนวนหนึ่งเติบโตมาอย่างกระพร่องกระแพร่ง
อืม
ต่อให้เราแก้กฎหมายประหารชีวิตเด็กๆนะคะเด็กกระพร่องกระแพร่งคนใหม่ที่จะเปลี่ยนเป็นปีศาจก็รอคิวอยู่เยอะแยะไปหมดเพราะว่าผู้ใหญ่ในประเทศนี้ไม่ต้องปรับอะไรเลยอย่างเช่นเด็กทุกคนที่มาอยู่ในบ้านกาญจนาส่วนหนึ่งนะอยู่ในข่าวมาก่อนดังนั้นเวลาเขามาถึงมือเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ก่อนเลยก็คือเอาภาพในอดีตของเขาเนี่ยวางเอาไว้
อืม อืม อืม
แล้วก็สวมกอดเขาทันที
อืมคือพอถอดกุญแจมือปั๊บเนี่ยสิ่งที่ป้ามน่ทำอันดับแรก
ไม่ต้องไปสนใจ ใช คือกอด
กอด
ระหว่างที่เรากอดผูกข้อมือรับขวัญเราจะบอกเลยเนาะว่าคนร้ายในตัวผมก็มีเนาะคนดีในตัวผมก็มีแต่บังเอิญคนดีในตัวผมเนี่ยต่างจากคนอื่นตรงที่มันเล็กและอ่อนแอ
อืม อืม
ดังนั้นขอให้รู้เนาะว่าบ้านหลังนี้เราอยากชวนคนดีคนนั้นออกมาซึ่ง
อืม
ผมทำคนเดียวก็ไม่ได้ป้าทำคนเดียวก็ไม่ได้พ่อแม่ผมทำคนเดียวก็ไม่ได้
อืม อืม อืม
เราทุกคนจะมาช่วยกันนะลูกแล้วก็ดึงคนนั้นออกมาให้ได้ซึ่งการพูดแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนเขาให้ดีเลยนะแต่เขารู้สึกปลอดภัย
ค่ะ อืม
เขารู้สึกอุ่น แดลี่ก่อนนอนคืนแรกของเขาก็คือขอบคุณครับไม่น่าเชื่อเลยว่า มีคนรักผม
บางคนอาจจะไม่เคยถูกกอดเลยด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่นี่กอดแรกในชีวิตครับขอบคุณครับนึกออกไหมความไว้วางใจความรู้สึกปลอดภัยเนี่ยมันจะทำให้เขากล้าที่จะเอาตัวเองออกมา
แต่มีคนไหนไหมคะป้ามนที่เอาไม่อยู่จริงๆและต่อต้าน
โอเคมีอยู่คนหนึ่งเนาะก็มาด้วยคดีฆ่าเหมือนกันแล้วเวลาเราเดินสวนกับเขาเนี่ยผ่านไปหลายเดือนแล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เขาเหมือนยังไม่ไว้วางใจเราแต่วันหนึ่งหนุ่มน้อยคนนี้เขาก็เขียนจดหมายหยอดตู้ป้าที่บ้านกาญจนาเราจะมีตู้พิเศษอยู่ตู้หนึ่งนะคะจดหมายถึงป้ามนและป้าจะเปิดได้คนเดียวทั้งเช้าและเย็นแล้ววันนั้นเราก็เจอจดหมายฉบับนี้แล้วก็บอกว่าผมมีเรื่องอยากบอกป้าเรื่องใหญ่มากสำหรับผมกับป้า ป้าจำได้ไหมวันที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกแล้วป้ากอดผม ผมอยากบอกป้านะครับว่าวันนั้นน่ะผมไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นรู้สึกว่าป้ารักมันสำหรับผมผมรู้สึกว่าป้าแม่งเฟกกับกู
อืม
แล้วผมก็สงสัยในสิ่งที่ป้าทำกับผมและเด็กๆในทุกๆวันผมเฝ้าสังเกตป้าและเจ้าหน้าที่ทุกๆวันวันนี้ครบ6 เดือนแล้วนะครับ ผมอยากบอกป้าว่าผมขอโทษ
อ๋อ
และผมอยากให้ป้ากอดเด็กต่อไปเรื่อยๆแต่ป้าต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ ผมอะแผลมันลึกผมใช้เวลา6 เดือนถึงผมจะรู้สึกว่าป้ารักผม
อืม
จริงใจกับผมแต่สักวันหนึ่ง
อืม
ป้าอาจจะเจอเด็กบางคนซึ่งแผลมันลึกกว่าผม
อืม
ป้าอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีหลังจากกอดไปแล้วมันก็ยังสงสัยป้าอยู่แต่ป้ากอดต่อไปนะครับ
อืม ความรู้สึกป้ามนตอนนั้นเป็นยังไง
ป้ารู้สึกว่าป้ากำลังเจอครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอ่ะไม่มีใครเคยสอนเราแบบนี้มาก่อนเลยไงต่อให้เราเรียนอะไรมาเราก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันมีสิ่งนี้ในโลกจริงอ่ะ สำหรับป้าจดหมายฉบับนี้ถูกเก็บเอาไว้
นึกออกเลยค่ะมัน คือมันไม่ใช่แค่เราให้เขาเรียนรู้จากเราแต่ว่ามันคือสิ่งที่ป้าเรียนรู้จากเด็กด้วยเนาะ
ใช่ใช่เมื่อวันครูที่ผ่านมาป้าถึงต้องเขียนว่าคารวะเด็กๆทุกคน
ป้ามนมองว่าการแก้กฎหมายเอาผิดเด็กแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนั้นอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปนะคะซ้ำร้ายมันอาจจะหลงทางแล้วนำไปสู่การสร้างปีศาจตัวใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอีกด้านหนึ่งแทนที่จะไปแก้กฎหมายเพิ่มโทษเด็กควรจะหันมาปฏิรูปหน่วยงานหรือองค์กรที่ทำหน้าที่ดูแลเด็กก่อนหรือไม่
มันเอาไม่อยู่แล้วอ่ะกฎหมายที่มีมันเบาไปหรือเปล่าเนี่ยเด็กตอนนี้ถ้าไม่เกิน15ปีเนี่ยถ้าเขาต่อให้เขาฆ่าคนตายเขาไปยิงที่พารากอนต่อให้เขาไปยิงแล้วครูเจี๊ยบซึ่งเป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์ต้องตาย เขาได้รับการยกเว้นโทษ
คือจริงๆป้าทำงานกับเด็กที่ไปก่ออาชญากรรมมาแล้ว แล้วป้าก็สามารถที่จะเจียระไนแล้วขัดเกลาเขาแล้วส่งเขากลับคืนสู่สังคม 95-98% ที่เด็กไปเป็นประชาชนที่ทำงานได้ปกติ นั่นหมายความว่าบางทีเวลาเราจะแก้กฎหมายใดๆก็ตามเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องดูภาพใหญ่ๆให้ครบก่อนตัดสินใจ แล้วที่สำคัญบางวิชาชีพ ไม่มีเหตุผลด้วยที่จะมาเสนอแบบนี้ อย่างเช่นผบ.ตร.
ค่ะ
เสนอจะแก้กฎหมายป้าขอบอกผบ.ตร.ไปเลยนะ
ค่ะ
ไปแก้ตำรวจ นะคะ
ค่ะ
ไปปฏิรูปตำรวจ อย่าเอาถุงดำคลุมคนที่สงสัยเพื่อให้เขายอมรับผิดเถอะ
อืม
คุณจะโดน157กันไปหมดก่อนที่คุณจะมาแก้กฎหมายเด็ก เหตุผลเพราะว่าคุณยังจัดการกับองค์กรของตัวเองให้อยู่ในร่องในรอยยังไม่ได้เลย อย่ามาลุกขึ้นมาแก้กฎหมายฉบับนี้ไม่มีความชอบธรรมที่คุณจะพูดเช่นนี้ด้วยซ้ำไปผบ.ตร.คนนี้
พอป้ามนพูดแบบนี้ปั๊บขออนุญาตป้ามนก็จะมีคนบอกว่าป้ามนโลกสวยครอบครัวของคนที่เขาตายเปล่าล่ะ
ก็มีผู้เสียหายเดินเข้าไปในบ้านกาญจนา
อืม
นะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าเลยคือเรื่องจริงเลย ก็คือเดินไปในบ้านกาญจนา
ค่ะ
เพื่อมาชี้หน้าบอกกับป้าว่ามึงเอาหัวหรือเอาตีนคิด
อืม อืมอืมอืม
ที่ดูแลคนที่ฆ่าคนอื่นแบบนี้ เพราะว่าลูกกูถูกฆ่าไปแล้ว
อืม
แล้วคนที่ฆ่าลูกกูอยู่ที่นี่
อืม
เราเคยใช้วิธีตาต่อตาและฟันต่อฟันเพื่อลงโทษเด็กเหล่านี้มาก่อนหน้านี้ 60-70 ปีแล้ว
อืมอืม
แล้วเราได้เขาคืนมาน้อยมากถึงขั้นไม่ได้เลย
หมายถึงก่อนที่เราจะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กในบ้านเราถูกไหม
ก่อนที่ป้าจะจัดการแบบที่คุณรู้สึกว่ารับไม่ได้อะบัดนี้ป้าถึงต้องเลือกใช้วิธีแบบนี้ไง เพื่อให้ขอโทษเนาะลูกของแม่เป็นศพ เดียวในชีวิตของหลานป้าคนนี้จะไม่มีศพที่สอง
สิ่งที่คุณป้าพูดอยู่เสมอคือการปฏิรูปองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับเด็ก
ใช่
มันต้องทำอะไรก่อน
จริงๆอันดับแรกเลยเนาะนโยบายที่ drop out เท่ากับศูนย์เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่เป็นวาทกรรมไม่ใช่แค่การหาเสียง
ค่ะ อืม
ของรัฐเนาะแต่มันต้องทำได้จริงแล้วโรงเรียนที่ไหนเอาเด็กออกเพราะว่าเด็กสอบไม่ผ่านอะไรก็แล้วแต่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
report และต้องมีบทลงโทษด้วยนะ
ต้องไม่ต้ องมีพื้นที่ให้เด็กเหล่านั้นถูกไหมคะคือการเอาเด็กออกจากระบบการศึกษาไปก่อนนี่ต้องไม่มีก่อนอันนี้ข้อที่หนึ่ง
ใช่ใช่ แล้ว ใช่
สองคืออะไรคะอันนี้คือระบบการศึกษาละตำรวจ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
กระทรวงยุติธรรม
ไอ้ ตำรวจเนี่ยชัดเจนเลยเนาะว่าชาวบ้านเดือดร้อนมาสักไม่รู้กี่เดือนแล้วนะจากการที่เด็กๆเหล่านี้ มาซ่องสุมกันอยู่แว้นกันตอนกลางคืน เราก็รู้อยู่
ไล่ตีไล่ฟันกันกลางถนน
ก็นั่นน่ะสิใช่ไหม
ทำไมถึงยัง
ทำไมถึงไม่ทำ157ทำไมไม่โดนกันบ้างอ่ะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของพม.สิ่งที่ต้องเติมเต็มการทำงานในตอนนี้หลักๆเลยอ่ะป้ามนมองว่าต้องทำอะไร
จริงๆพม.เป็นงานเฝ้าระวังแต่ไม่เคยระวังอะไรเลยระวังแต่ตัวเอง365วันใน1ปี
ค่ะ
มีวันหยุด120วัน มันมีพื้นที่สร้างสรรค์ตรงไหนไหมเฮ้ยลานสเก็ตอยู่ที่ไหน
ก็ไม่ต้องไปพูดไกลไอ้ซอฟต์พาวเวอร์อะไรสวยๆแล้วเอาตรงเนี้ย ถูกไหมคะ
ลานสเก็ตอยู่ไหน
สนามกีฬา
จักรยานภูเขากีตาร์ค่ายภาษาอังกฤษอยู่ที่ไหนดังนั้นเวลาจะไปแก้กฎหมายต้องดูให้ครบก่อนเนาะ
มีคุณพ่อคุณแม่มีเด็กๆดูกันอยู่เยอะนะคะอยากให้ป้ามนแนะนำก็ได้บางท่านก็บอกว่าอยากจะทำแบบที่ป้ามนบอกอะตรงนี้ป้ามนอยากแนะนำยังไงในมุมครอบครัว
มีไดอารี่ก่อนนอนของเด็กคนหนึ่งเขียนว่า พ่อผมชอบพูดแต่ความสำเร็จของตัวเองซ้ำๆซากๆผมเริ่มรู้สึกกลัวพ่อครับเวลาพ่อพูดแต่ความสำเร็จความยากลำบากความเป็นเศรษฐีในวันนี้ของพ่อมันผ่านอะไร ป้ารู้ไหมครับว่าผมกลัวเขามากเลยอะ เพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้เก่งเท่าเขา ดังนั้นวิธีที่จัดการกับความกลัวของผมคืออะไรรู้ไหมครับเวลาผมเดินเข้าบ้านถ้าเจอพ่อผมจะหลบ มันนึกได้อีกทีหนึ่งปีหนึ่งผมไม่ได้คุยกับพ่อเลย ไอ้หลุมดำเล็กๆมันเกิดขึ้นจากใครอ่ะ
ไม่บางคนไม่เคยมีลูกมาก่อนไม่เคย
ใช่ใช่
แล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนี่ยถ้ามันทำไม่ได้หรือไม่รู้บางคนอย่างคุณพ่อเนี่ยไม่มีเจตนาร้ายอยู่แล้วที่เล่าความสำเร็จนั้นจะไปปรึกษาใครงั้นจะทำยังไงได้บ้าง
ใช่ใช่ จริงๆป้าคิดว่ากลางๆเลยเนาะเป็นผู้ฟังที่ดีซะบ้าง
คุยกับลูกนี่แหละ
ใช่เป็นผู้ฟังที่ดีซะบ้างป้าทำงานกับบ้านกาญจนาที่คนบอกว่าทำได้ดีไม่ใช่เพราะป้าสอนเก่งแต่ป้าอ่านเก่ง อ่านทุกงานเขียนของเขาจนบัดนี้ก็อ่านเนาะเด็กๆวิเคราะห์ข่าวเรื่องประกบเมื่อวานวิเคราะห์เรื่องเด็ก5คนป้าอ่านหมดทุกหน้าทุกบรรทัดเป็นร้อยๆเลย ป้าเรียนรู้จากเขาป้าเติบโตจากเขา ป้าไม่ได้สอนเขาเขาสอนป้าต่างหากดังนั้นพ่อแม่ก็อาจจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี มีพื้นที่การแลกเปลี่ยนแล้วทันทีที่เด็กพูดอะไรแบบนี้ออกมา เราต้องรีบกลับมาดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะถ้าใช่เราต้องปรับนะ
เชื่อว่าตอนนี้อารมณ์ของคนในสังคมคงรู้สึกไม่ต่างกันนะคะคือการอยากจะเห็นแก๊งลูกตำรวจได้รับโทษอย่างสาสมในสิ่งที่เขาทำลงไปแต่ในอีกด้านหนึ่งสิ่งที่ฟังจากป้ามนในวันนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆท่านโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนต้องย้อนกลับมาถามตัวเองเช่นเดียวกันว่าใครคือคนที่ทำให้เกิดปีศาจขึ้นมาในสังคม ในขณะที่อีกด้านหนึ่งแม้แต่ตัวป้ามนเองก็ยังยอมรับค่ะว่าวันนี้ถ้าหากเจอเด็กทั้ง5คนนี้ป้ามนจะเดินเข้าไปกอดแต่ในอ้อมกอดนั้น ป้าจะพูดประโยคนึงก็คือเสียใจด้วยนะที่เธอจะต้องอยู่กับความรู้สึกผิดแบบนี้ไปจนตลอดชีวิตซึ่งทีมงานตีข่าวเล่าความเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ตกเป็นเหยื่อครอบครัวที่ต้องสูญเสียจากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากเด็กและเยาวชนในสังคมด้วยนะคะนี่คือทั้งหมดของตีข่าวเล่าความในสัปดาห์นี้กลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะ